เดือดแล้ว
เตรียมตัวรับชมต้มไก่แซ่บๆหอมใบกะเพราโอ้โหหอมมากเลย ถ้าใส่ใบกะเพราเอกลักษณ์เลยนะ มันจะหอมจัดเลยนี่เน้นเนื้อเน้นตอน เตรียมตัวรับชมแซ่บๆเลย อ่า
เจ๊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 ทำอะไรกินครับเนี่ย
ต้มไก่ไงวันนี้น่ะ
อ่ะแล้วลูกพี่ไปไหนครับ
ไปทำธุระยังไม่มาเลย
อืม
กำลังจะต้มไก่รอ
ต้มไก่รอลูกพี่เหรอครับเนี่ย
ใช่
มาถูกเวลาแล้วผมอะ
ไปกินด้วย
ครับผม
ลำยองวันนี้ทำอะไรกิน
ต้มไก่แซ่บๆ
เผ็ดเด้อ
ได้
เอาแซ่บๆเด้อ ไหนใส่อะไรบ้าง
ข่าตะไคร้ใส่ลงไปพริกทุบอุ้ย ใส่ลงไปขามเปียกหม้อเดือดแล้วมะเขือเทศลงไป
หลายใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่ไก่ลงไป ปิดฝารอเดือด แล้ว ใส่ผัก
เฮ้ยมาแล้วเว้ยฮะ
โอ้พี่นานจังทำกับข้าวเสร็จแล้วเนี่ย
เฮ้ยพี่ไป ไปในเมืองหนองคายมาแปลวแหนมแหนมแดงแหนมเนืองมาเนี่ยเฮ้ยแซ่บแน่นอนทำอะไรกินไว้ลำยอง
ต้มไก่
โอ้เฮ้ยทำไมมันเหม็นเหม็นๆวะ
พี่พูดดี
ฮะ
พูดดี พูดดี
ทำไมมันเหม็นเหม็นๆอ่ะเจ๊ปรุงเหรอเฮ้ยหอมจังวะเฮ้ยแกทำเองเหรอ
เจ๊ทำนะเนี่ย
เปล่งประกายเลยนะเราอ่ะ
มึงไม่บอกกูเด็ดแห่อีห่ามึงไง ไปเดี๋ยวจัดจานเลยไม่อยากกินได้ยังเนี่ย
ยังยังไก่ยังไม่สุกเลย
ยังอีก ผมจะคนบ่อยหามันคาว
เดือดแล้ว
เตรียมตัวรับชมต้มไก่แซ่บๆหอมใบกะเพราโอ้โหหอมมากเลย ถ้าใส่ใบกะเพราเอกลักษณ์เลยนะ มันจะหอมจัดเลยนี่เน้นเนื้อเน้นตอน เตรียมตัวรับชมแซ่บๆเลย อ่ากินข้าวได้
เป็นไงพี่?